วายพี่น้อง เช้านี้มีคนเหงาด้วยแหละ
เนี่ย
เช้านี้มีคนเหงาด้วยแหละ ฟ้าลั่งเจ้าแม่
ใช่ละ เหงาใจในต่างแดนเอ้าเรื่องมันอีกแล้วได้สู ห้าแล้วเด้
เออแค่ละ เช้านี้หนูมี่ไม่อยู่นะคะ ปลาเที่ยวกินคือหลายแท้ไอ ที่แม่เพิ่นเอากล้วยให้เป็นวีมันติ
เนี่ย
หนูมี่ออกเดินทางตั้งแต่พุ่น ตี 3บ่ตี 4ตี 3หรือตี 4นี่ล่ะ หนูมี่ไปไหนนะ
ไปงานคุณตาแจ็คกี้
เพิ่นเฮ็ดบุญต่อเลย เพิ่นอัน
งานแจกข้าว
เพิ่นแจกเขาเลยต่อเลยกะ กลับไปน้ำกันกับน้องเต้แม่ตูมแล้วก็น้องปามี่ เห็นแต่น้องบอกว่า ร้องเพลง ปล่อยน้ำให้หนูหน่อยนะมันไกลหนูจะได้เดินทางแล้วอ่ะสัน
<coughs> เขาไม่ได้เสียงแบบนั้น
<laughs> เอากะสิเสียงหน่อยก็ข่อยอยู่ตัว เออข่อยก็พยายามบีบเสียงให้มันเบลๆน่ารักขึ้นน้อง ฉันทำเต็มที่แล้ว คนบางคนก็จะเหงาหน่อยนะคะตอนเช้าเพราะว่า ไม่ได้ไปยืนซ้อมผู้สาวแล้วก็ไม่ได้ไปเก็บของช่วยเขา
ไม่เป็นไร
ขออนุญาตเยาะเย้ย ขออนุญาตเยาะเย้ยหนึ่งวัน
เพราะอยากจะเรียกจากของหมัก
อุ้ย นั่นคือน้องวัวของเธอ
จะไปซัก
เราจะไปต่อกาฬสินธุ์ บ้านนายแจ็คกี้อยู่ใส่กวะ
น้องกรุงศรี
น้องกรุงศรีใด
จังหวัดระยอง
โอ้ย เอาพี่ปอบ ก็ไม่ค่อยสดชื่น ไม่ค่อยละลื่นเท่าไหร่ เพิ่นเป็นหมอลำซิ่งย้ำเว้นแล้วก็มีอามน้อยโรจนานพร้อม สี่คนบ่ เอ้ย ไปเจ้าไปนี่แฟนเติร์ดเลยนี่เต้นเขาเก็บแล้วนี่ แฟนเติร์ดเขาได้มาบอกอยู่บอกก่อนเขาสิไปนะเพราะแม่นเจ้านอนรับติ
บอกแล้วเนาะฝากกระเป๋าไว้น้ำใส
ฟาด เขาเฮ็ดหยังก่อน
ฝากกระเป๋า
ฝากกระเป๋า กระเป๋าอีหยัง
เขาสะพายเด้
ใส่ เอาคือได้มาฝากเขาบ่ได้ใส่ติ
อย่ามันเฮียอยู่ผู้เดียวอยู่เต็มผู้เดียว
อ๋อ
ไม่มีคนเฝ้า
อ๋อฝากตอนเขาขึ้นฉากน่ะเหรอ
ฝากทั้งคืน
ฝากกระเป๋าทั้งคืน บัดนี้เข้าไปบัดนี้ แล้วของเราก็อังอย่างมหาศาล
อ้าวพัดลม
น้องนั่งเต็นท์น้องน่ะนั่งเต็นท์ส่วนตัวแล้วก็นั่งคนเดียว เขาก็เลยเอาของมาฝากไว้น้ำเจ้า ย่ามเขาขึ้นฉากว่าสันติ จะไข่กับบตอดไปนั่งน้ำกันโหลดดิมันสิได้เบิ่งของซอยกัน
โอ้ย
บัดนี้บัดเขาสิไปเขาก็เลยยังมาเอากระเป๋ามันเถอะ
กระเป๋า
อย่าเพิ่งนี่ เอาขึ้นให้ซัน
โอ้ยไม่หม่องใส่แล้วหนู
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน โอ้ยเนี่ย
เป็นน้ำเน่า
โมแม่น้ำเน่าดอกน้ำสวมนี่ละโอ้ยเธอก็ทำแรง บุบมาแล้วกระตานอุกอุยฉันอะ ย
ในเรือมันปิดได้อยู่นี่
เฮาละว่าเพิ่นเหงาบ่ได้แท้เพิ่นละลากันก่อนนั่นสิออกเดินทางพุ่นนะ
ไม่เห็น
โอ้ย พี่น้อง ไปพ้อกันมื้อแลงค่ะ ว่าสิเยาะเย้ยลาว ว่าสิ <laughs> มันเป็นระบบล็อกติ ท่าเมื่อกี้นี่ ปวดเหน็บในปานสิบ่ขี้จักเทื่อเอาโลดพี่น้องเอ้ย
ร้านค้าเปิดแล้วหนู
บ่ได้ปิดจักเทื่อ ลาวเปิดอยู่ซี่ตลอด ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย เพิ่นบ่ได้หยอกผู้สาวเด้มื้อนี้ พี่น้องอย่าถามหาเด้อว่าเป็นหยังพระเอกวีคือบ่ได้ไลฟ์หยอกหนูมี่ เพราะหนูมี่ไปงาน เออ หนูมี่ไปงาน ไปๆ พี่น้อง
กำลังขึ้นรถใหม่